ได้แต่มองเธอข้างหลังตอนเธอกำลังขึ้นไปก็รู้ว่าเขานั้นอยู่สูงแต่เธอกลับไม่สนใจพอแดดร้อนเธอก็มาหาพอตอนเย็นตกดึกเธอก็หายหน้าสงสัยเธออยากจะขึ้นไปนอนบนเขาไปค้างวันศุกร์แล้วก็กลับวันเสาร์ ทิ้งให้ฉันรอคอยเธอจนเหงาเพราะคนที่เคียงข้างเธอมันไม่ใช่ฉันแต่เป็นเขา ไม่มีอะไรหรอกฉันแค่อยากจะบอกว่าฉัน ก็รักเธอ แต่ฉันเป็นทะเล ไม่ใช่เขา ทำให้ตายยังไงเธอคงจะไม่รักเรา เพราะเขานั้นคือทุกสิ่ง ที่ทำให้เธอไม่เหงาคงเป็นเขา ที่สุดท้ายด้วยหัวใจฉันของเธอ ไม่ใช่เขา ทำให้ตายยังไงเธอคงจะไม่รักเรา เพราะเขานั้นคือทุกสิ่ง ที่ทำให้เธอไม่เหงาคงเป็นเขา ที่สุดท้ายด้วยหัวใจของเธอ และสุดท้ายเธอคงไป กับเขา
The DJ Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ สวัสดีวันอังคารนะคะ เห็นไหมพอเราก็ทักกันอย่างนี้มันดูเป็นธรรมดาเลยพี่ขวงคุณผู้ฟัง เมื่อวานก็มัวแต่สวัสดีวันวาเลนไทน์ไง
ครับ
วันนี้ก็สวัสดีวันอังคาร
ครับ
วันพรีหวยออกเหรอ ไม่ พรุ่งนี้หวยไม่ออกนะสรุปใช่ไหมหวยออก17
อ้าวเหรออ๋อพรุ่งนี้วันหยุดวันพระใช่
เพราะพรุ่งนี้วันมาฆะ พรุ่งนี้วันพระเขาเลยงดเล่นหวยไม่ใช่ว่างดทั้งงวดนะ
อือฮึ
แค่เลื่อนวันเฉยๆ
ครับ
คงเกรงใจอ่ะ เกรงใจในแง่ไหน
ก็ตามที่ผ่านๆเราได้ยินบ่อยๆว่าเมืองไทยเป็นเมืองพุทธ
ห้ามเล่นการพนันเหรอ วันพระ อ๋อ เมืองพุทธเลยหวยไม่ออก
ครับ
แต่ก็เลื่อนไปออกวันรุ่งขึ้น
ครับ
แล้วก็มีเวลาให้อีก1วัน ว่าจะหาว่าแม่ไหนพ่อไหน
ครับ
มีอะไรมีเลขอะไรใช่ป่ะ
ใช่ครับ
แต่พองวดถัดไปอะดิ มันกระชั้นมากเลยนะ
อือฮึ
ยังฝันไม่ทันเลยอะเพราะปกติเราจะฝันกันประมาณ
ครับ
14-15 วัน แล้วก็ตีใช่ไหม
ครับ
แต่งวดหน้านะคะ ถ้าเกิดว่างวดนี้ออก 17 กุมภา
ครับ
งวดหน้า1มีนาเลยป่ะ โอ้โห แล้วเดือนกุมภามีอยู่แค่
28วัน
28 วัน เรียกได้ว่า 11 วันอย่าฝันเลยนะคะ ถ้าคุณเผลอฝันแบบทุกรอบ 15 วัน งวดนี้คุณฝันดีเลยนะ
ครับ
คุณต้องกะฝันให้ถูกว่าขอเปี้ยงๆ เพราะว่า
มันลำบากไปไหมครับ
ฮะ
ชีวิตมันจะลำบากไปไหม
เพื่อการถูกหวยเราต้องทำ เพราะว่าอะไร งวดนี้ไง งวดนี้ก็ดีเลยออก 17 วันก็ล่นไปแล้ว
ครับ ครับ
แล้วเดือนมันหายไปอีก3วันน่ะ คุณคิดเอาดิ อย่า เขาเรียกว่าอย่าประมาททางการจะฝันถูกป่ะ ต้องเล็งให้ดีๆนี่เป็นห่วงวันก่อนนี่ฝันเบอร์โทรศัพท์เลยนะออกมาเป็นเบอร์โทรศัพท์แฟนเก่าคนหนึ่งเลย
โอ้
และจำได้ด้วยอ่ะไม่อยากพูดเลขเลยอ่ะเดี๋ยวเกิดกดลงโทรไปเดี๋ยวรู้ว่าใครเลยยุ่งอ่ะแต่จำได้9
ครับ
หลักเลยนะ
อือฮึ
เป็นไง ต้องชอบมากอ่ะ
ใช่
ชอบเลขหรือชอบคนก็เท่านั้นเอง
หรือฝังใจ
ฝังไม่ลืมเลยละมั้ง ตลกกันไปนะคะอ่ะก็เรื่องของตัวเลขไงคนเราพอถึงวันใกล้ๆแบบนี้มันมีความสุขอยู่แค่ไม่กี่เรื่องป่ะ
ครับ
อ่ะเลขนี้มันจะนำไปสู่อะไรเรื่องนี้มันจะเลขอะไรต่อให้ฝันถึงคนที่เราไม่ชอบอ่ะ
อือๆ ครับ
ถึงวันนั้นอ่ะชอบไม่ชอบไม่รู้แต่ตีเป็นเลขก่อนอ่ะว่ามีความสัมพันธ์กับเลขทรงไหนอ่ะเอา
อือฮึ
ก็ว่ากันไปนะคะอยู่ที่มุมมองของแต่ละคนแต่วันนี้นะคะเป็นวันที่มาทำงานแล้วรู้สึกว่า จิตใจแบบเบิกบานในชั่วขณะหนึ่งเลยอ่ะ
ทำไมอะครับ
เพราะว่าที่ผ่านมาตั้งแต่มีข่าวหมอกระต่าย
ครับ
เราจะเห็นเลยว่าความสนใจเราจะสงสัยกันว่าเอ๊ะข่าวนี้มันเป็นเรื่องของความสูญเสียหลังจากนั้นมันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไหมอาจจะไม่ใช่ในแง่ของหน่วยงานจราจรอย่างเดียวที่ต้องลงมือทำหรือกรุงเทพมหานครอย่างเดียวที่ลงมือทำแต่ต้องเป็นภาคของพวกเราเองด้วยที่จะต้องมีส่วนช่วยใช่ไหมคะ
อืม ต้องครับ
เพราะฉะนั้นเวลาดิฉันผ่านตรงไฟเขียวไฟแดงเล็กน้อยอันตรงแถวอโศก
ครับ
ฉันก็จะยืนเหมือนคน จิตไม่ค่อยมั่นคงคอยชี้เวลาเดินผ่านเหมือนกันเวลาใครที่ฝ่าไฟแดงมาเหมือนชี้บอกเขาแล้วหักคะแนนในใจอยู่คนเดียวว่า
อือฮึๆ
วายวายวายอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าเออถอดใจแล้ว
ครับ อือฮึ
เป็นกำลังใจให้คนที่ใจแข็งดีกว่า
ครับ
ที่ไม่มาตามเขา
ครับ
แล้ววันนี้ต้องน่ายินดีด้วยในช่วงเวลาบ่าย 3นะคะ
ครับ
ใครที่รู้ตัวว่าอยู่ตรงนั้น ขอชื่นชมจริงๆ
ครับ
ไม่มีสักคันเดียวที่ฝ่าไฟแดง
เมื่อเช้าผมยังเจออยู่เลย
เฮ้ย คุณเจอใช่ไหม
ครับ
แต่เนี่ยเราวันนี้เราเห็นจริงๆคาตาแล้วเรารู้สึกชื่นชมมากใครที่อยู่กระจุกนั้นน่ะ เราดีใจกับเขาจริงๆนะว่าเฮ้ยมันเป็นแยกที่ เขาทำถูกในห้วงเวลาหนึ่งถ้าคนอย่างนี้มีไปกระจายกระจายไปในทุกแยกไฟแดงอ่ะพี่กวง
ครับ
มันจะดีแค่ไหน
อืมจริง
อ้าวคนข้ามถนนก็จะมีความสุขที่เขารู้ว่าเขาจะข้ามได้แล้วเขาจะปลอดภัยไง
ถูกต้องครับ ใช่
มอเตอร์ไซค์ไม่วิ่งข้ามมาเลยนะไฟแดงอ่ะ
ครับ
ไม่มีรถคนไหนข้ามเลยทั้งสองฝั่งนี้แบบ
อือฮึ
เดินมาแล้วรู้สึกดีในขณะที่กำลังรู้สึกดีก็เฉียดหน้าแหกไปนิดนึงต้องใช้คำนี้ว่า
ครับ
บ้านเราก็ยังมีเรื่องของการ สบายๆในการที่คิดจะทำอะไรบนเขาเรียกว่าหน้าร้านค้าตัวเองก็ได้อย่างบันเทิง
ครับ อา
ก็คืออยากจะออกเหล็ก
ครับ
ก็ออก
อืม
นอกจากตัวเองไม่ดูแลตัวเองโดยการใส่อะไรกันจริงๆคนที่ทำงานพวกออกอะไรพวกนี้
อือฮึ
เขาควรจะใส่แว่นตากันแสง
อือฮึ
กันสะเก็ด
ใช่
กันประกายไฟนะ
ถูกต้อง
แล้วก็มือใส่ถุงมือเพราะเดาไม่ได้เลยว่าเกิดอะไรขึ้น
อือฮึ ครับ
และที่สำคัญถ้ามันโดนมือเขาแล้วเขาตกใจแล้วเขาปล่อยอ่ะ
อืม ก็ไปอาจจะไปโดนคนอื่นได้
ถูกไหม ไปโดนคนอื่นหรือไปก่อทำให้เกิดไฟหรือเปล่านี่อ้อมเดาไม่ได้จริงๆแล้วมันช่วยกันไฟเกิดไฟด่งไฟดูดไปพี่กวง
ใช่ครับ
ถุงมืออะไรที่เป็นถุงมือยางหรือหนังที่มันใช้วาระที่มันมีสำหรับเนี้ย อันนี้สิ่งที่ฉันเห็นคือขาสั้นเสื้อยืด ไม่ใส่รองเท้าและยืนบนบันได
อืม
บันไดไอ้เขาเรียกอลูมิเนียมอะ
ครับ
สิ่งที่เกิดขึ้นคือออกอย่างไม่แคร์
อืม
และนี่เดินผ่าน
อืม
ตัวนี้อีกนิดเดียวจะตกถนนแล้วกลัว มันน่ากลัวนะคะเพราะฉะนั้นแต่เขาก็พอเขาคงเห็นทีท่าของการเดินกระแย่งของเราแล้วเขาก็เลยตะโกนว่าขอโทษจ้า
ครับ อืม อืม
ก็อยากจะหันไปบอกพี่ว่าไม่เป็นไรจ้าแต่ไม่กล้าหันไปเพราะกลัวเข้าตาแล้วเกินเพราะฉะนั้นคุณผู้ฟังก็ระวังตัวกันสักนิดนึงนะคะแล้วช่วงเวลาแบบนี้เวลาจะมีเห็นเราเห็นฝนทำท่าจะตกอ่ะสิ่งที่ต้องระวังอีกอย่างหนึ่งคือเขาไม่อยากให้เราใช้โทรศัพท์
ครับ
ในช่วงเวลาของฝนแบบฟ้าฝนเปรี้ยงๆ
อือฮึ
และอย่าไปยืนหลบอยู่ใต้ไอ้พวก
ต้นไม้ใหญ่
ป้ายหรือต้นไม้คือป้ายรถเมล์เอาว่าหลบได้แต่ถ้าเกิดป้ายตรงไหนที่ไม่ใช่ป้ายมั่นคงและมันมีแบบป้ายโฆษณาเยอะๆอันนั้นต้องระวังนิดนึงนะคะ
อืม ครับ
ถูกไหมพี่กวง
ถูกต้องครับ
อันเนี้ยพื้นฐานชีวิตการเอาตัวรอดในกรุงเทพก็ต้องเอาปะ
ครับ
มันไม่ไหวนะไม่รอดไม่ได้
ใช่
เราต้องรอดกับคุณผู้ฟังเพราะฉะนั้น เอาใจช่วยสำหรับใครที่วันนี้นะคะออกข้างนอกแล้วรู้สึกว่าฟ้าฝนขมุกขมัวจนต้องถามตัวเองว่านี่เดือนกุมภาหรือพฤษภาเข้าหน้าฝน
ครับ
วันนี้ยังเป็นเดือนกุมภานะคะที่กำลังจะย่างเข้าสู่หน้าร้อนแบบเต็มภาคภูมิใจเพียงแต่ว่า
ใช่
ช่วงนี้ประเทศไทยจะมีเรื่องของพายุลมฝนเข้ามาซะหน่อยนะคะอาจจะทำให้ท้องฟ้าขมุกขมัวและมีน้ำ
ใช่ครับใช่ครับ
ท่วมขังรอระบายในหลายๆจุดเพราะมีฝนตกในบางพื้นที่แน่นอนว่าก็คงจะต้องดูแลกันให้ดีๆเพราะว่าสิ่งที่ตามมาเราจะแยกไม่ออกถ้าเราเปียกฝนแล้วอาจจะเป็นหวัดและทีนี้เราจะไม่รู้ว่านี่หวัดหรือว่า โควิดถูกป่ะ
ครับ
อันนี้ต้องระวังจริงๆเพราะวันนี้นะคะอย่างที่ทราบกันว่า วันนี้มีข่าวแล้วนะว่าจังหวัดนครราชสีมาปิดโรงเรียน 1,400 โรงเรียนนะคะจากคลัสเตอร์ใหญ่ๆประมาณสัก4คลัสเตอร์ไม่น่าเชื่อเลยนะพอใหญ่รวมไปรวมมาปิด 1,400 โรงเรียนนะคะ
ครับ
แล้วยังมีเรื่องของ ที่ศบคเองเขาก็บอกเหมือนกันนะคะว่า ตอนนี้เนี่ยแถบเอเชียเนี่ยตัวเลขเราจะเป็นขาขึ้นนะคะญี่ปุ่นเนี่ยจะสูงตามมาด้วยเกาหลีใต้
อือฮึ
อินโดอินเดียมาเลไทยก็ไม่น้อยนะคะคุณผู้ฟังเฉพาะตรวจที่ไม่ใช่ ATK อ่ะเราช่วงนี้เราจะ
ครับ
14,000 บวกบวกบวกไว้
ใช่ครับ
ATK ราวๆ 7,000 กว่า 8,000 เบ็ดเสร็จรวมแล้วก็ตกราวๆประมาณสัก 20,000 กว่า
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นเราคงจะต้องระมัดระวังและดูแลกันต่อไปนะคะอย่างประมาทไม่ได้เพราะว่า เตียงหลายๆคนก็จะบอกว่าเตียงเต็มนะ
ใช่
ทยอยเต็มนะ
ซึ่งมันค่อนข้างขัดแย้งกับทางหน่วยงานของรัฐนะ
หน่วยงานรัฐบอกว่าโอ๊ยสบายรับได้เตียงโอเคแต่พวกเพจที่เป็นคนที่เป็นอาสาเนี่ยเขาจะบอกว่าเตียงหายาก
ยังสบายอืม ใช่ ครับ
หรือเราไล่คุยกับเพื่อนกับอะไรเราก็จะได้ยินเพื่อนเราบอกว่าตอนนี้อยู่ hospital
ครับ
หรือว่าอยู่โรงพยาบาลและที่น่ากลัวคือมันไม่ได้น่ากลัวแบบน่ากลัวขนาดนั้นแต่ที่ต้องระวังคือบ้านที่มีหลายคนค่ะบางทีลูกติดก่อนแล้วมาที่คุณแม่คุณแม่คุณลูกไปอยู่โรงพยาบาลเพราะว่าเขาจะต้องดูแลใช่ไหม ทำท่าจะดีขึ้นคุณพ่อติดเชื้อทีหลังตามมาอีก เรียกได้ว่าเป็นกันหมด ถึงแม้จะมีการบอกว่าติดไปเถอะยังไงมันก็เหมือนหวัด บางทีหวัดเรายังไม่ได้อยากเป็นเลยค่ะ เพราะฉะนั้นดูแลเท่าที่ดูแลได้ ถ้ามันจะต้องติดกันทุกคนในโลกใบนี้ และทุกคนได้สิทธิ์การติดอย่างต่ำหนึ่งครั้ง ถ้าเลือกได้ขอติดวันที่มียาเรียบร้อยแล้วกัน เพราะว่าสุขภาพพื้นฐานไม่ได้ดี
พุทโธพุทโธอย่าลืมโทรนะ สนับสนุนโดย SC Asset เริ่มเลย On Top จัดเต็มลดสูงสุด 5 ล้าน ใหม่ ชิคาบูม ไก่ทอดอร่อยต้องที่ร้าน The Pizza Company และลงทุนกับ BBLAM ง่ายขึ้นกับ BF Fund Trading
พรุ่งนี้เจอกันนะคะ2ชั่วโมงเต็มๆ ชาวพุทธเรียนมีเรื่องอะไร3ทุ่มถึง5ทุ่มโทรเข้ามาได้เลยนะคะเผือกหอมแล้วก็เติ้ลค่ะ กับ SC Asset เริ่มเลย on top จะเต็มลดสูงสุด 5 ล้าน ใหม่ชิคอบูมไก่ทอดอร่อยต้องที่ร้าน The Pizza Company ลงทุนกับ BBLM BBLAM ง่ายขึ้นกับ BF Fund Trading ค่ะ
พุทโธพุทโธอย่าลืมโทรนะ
Full team วันนี้นะคะดีเจของเรามาเต็ม 4 ค่ะคุณผู้ฟัง เพราะฉะนั้นใครที่อยากจะ burn cal ไปด้วยกันนะคะอีโรบิกเราพร้อม หวังว่าคุณจะพร้อม 6 โมงถึง 1 ทุ่มค่ะ
EFM DJ Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ